ของเราคืนนี้เล่นสงกรานต์แบบมันสตาร์เลยนะคะไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ครับผมวันนี้มาสนุกสนานกันแน่นอนครับเอ้า
เราขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ถูกหวยในวันพรุ่งนี้ทุกคนเลยนะครับ
รอบไปจบที่เรานะสามเรื่องที่เราไปจบที่เราสี่เรื่องที่เราไปจบที่เรานะห้าและเริ่มจากที่สุดท้ายไปจบที่เรื่องหกพอจบเสร็จ
รอบนะครับเราสังเกตได้ว่าถ้าเวฟสิ้นสุดลงตอนไหนเราจะมีผู้ทั้งหมดแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ดครั้งนะครับ
ขอความกรุณาจากโยแป้ ถ้าโยแป้สื่อมวลชน ออกจากของเราอยู่
สุดยอดคลื่นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับสุดยอดคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่ยาวที่สุด
ไม่ใช่สปอตไลท์ตรงเข้าไหม
ครับผมนะครับวันนี้ มาตั้งใจกันนะครับ
ซองไว้
นับเกือบหลายหมื่นเลยนะครับวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมด้วยกันนะครับวันนี้ชก
หกโมงนะหกโมงยังมี ยังไม่เยอะ
ไปถึงต่างประเทศนะครับแล้วก็นะฮะหลายๆคนนะครับที่นะครับหนึ่งในคลื่นมนุษย์นะครับทุกคนส่วนร่วมในคลื่นมนุษย์นะครับช่วงนี้นะครับขอเสียงตบมือ
ขอเสียงเฮดังๆหน่อย ข้อที่สองขณะเล่นคลื่นมนุษย์ขอความกรุณาอย่าโยนแป้งเมื่อโยนแป้งแล้วภาพออกจากทีวีทุกช่องที่ใหญ่ไม่เพียงแค่บันทึกสถิติโลกคือวันนี้เราจะเฉลิมพระเกียรติครับ นั่นก็ แปดสี่ภาษาดังนั้นคืนนี้จึงเป็นคืนแห่งแยกวงจนถึงลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มาแล้วกลับไปนับหนึ่งรอบหลังจากเราเล่นคลื่นเสร็จจะมีการประกาศตัวเลขว่าคืนนี้ ถนนสายนี้มีเท่าไหร่อยากรู้เดี๋ยวต้องรอติดตามนับกัน หัวถนน
เอา
หัวถนนมาแล้ว
เดี๋ยวรอขึ้น
สงสัยไปถึง
ตอนนี้เดินกลับมาแล้ว เดินไม่ได้
มาแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ถ่ายแล้วเหรอ น่าจะเอาสัก
เดี๋ยวโดนเต็มที่นะครับ กำลังไล่มาแล้ว
เอาไว้ ที่เหลือตอนนั้นถูกตีหน้าแล้วครับ ขอให้ส่งเสียงดังๆนะครับ
สุดยอด
ขอให้ส่งเสียงดังๆนะครับ
สุดยอด